อันยองทุกคนวันนี้เราจะพาไปงานเทศมหาชาติวัดหนองน้ำใสนะคะ ก็คือเป็นวัดที่อยู่ใกล้ๆบ้านเราเลย งานนี้เนี่ยก็จะมีกิจกรรมค่อนข้างเยอะแยะมากมายเลย แต่ว่าไฮไลท์ที่สำคัญที่สุดที่เราชอบมากๆก็คือการตักไข่นั่นเอง ซึ่งวันนี้เราจะไปสุ่มดวงกันค่ะว่าเราจะได้อะไรกลับไปบ้าง มีรางวัลใหญ่เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบพวกตู้เย็นเครื่องใช้ไฟฟ้าอะไรต่างๆ รวมถึงเครื่องซักผ้าด้วย ซึ่งเราก็เล็งไว้อยู่เหมือนกัน แต่จะได้ไหมนั้น ไปดูกันเลยดีกว่า
รู้เลยว่าแกะได้แค่ฝั่งนู้น
เหลือ1 2นะครับสำหรับตอนนี้นะครับตอนนี้สอยดาวหรือว่าตักไข่พญานาคนะครับ ตอนนี้ของเราก็ได้เปิดแล้วนะครับ เปิดให้ท่านได้ เสี่ยงดวงเสี่ยงโชคกันแล้วนะครับ บัตรใบหนึ่งก็20 บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าหากว่าท่านซื้อนะครับซื้อ5ใบนะครับ เราก็จะจำหน่ายให้ท่านในราคาพิเศษนะครับหาอีกนะครับ เพราะฉะนั้นทางที่ดีท่านอธิษฐานให้ได้มาม่าจะดีที่สุดนะครับ ครับตอนนี้เปิดแล้วนะครับ เปิดแล้วเพราะฉะนั้นท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับที่อยู่ทางนี้นะครับได้ยินเสียงนี้แล้วไม่ว่าจะเป็น ท่านที่มาช่วยงานช่วยการหรือพ่อค้าแม่ค้านะครับ ตอนนี้คนยังไม่มากคนยังไม่แน่นนะครับ เพราะฉะนั้น ก็เป็นโอกาสอันดีของท่านนะครับ ของรางวัลทุกสิ่งทุกอย่างนะครับ ออกทั้งหมดนะครับ ออกทั้งหมดเพราะว่ากว่า
ว้าว100เฮ้ยคุ้ม ปีนี้มือดีกว่าปีที่แล้วปีที่เราได้
ตองหกมันจะออกหรือ พระบอก17 อันนี้บอกตองหกเอ๊ะยังไงกันเนาะ
ถ้วยกับผงซักฟอก
ครับสำหรับปีนี้นะครับของรางวัลนะครับของรางวัลก็มีจำนวน
กระจะบู้ เอ มีเคฟด้วย
แผ่นดินสมเด็จพระนารายณ์อยู่นะครับ
แล้วตอนนี้ก็ท้องฟ้าเริ่มมืดแล้วนะคะ แล้วก็เราไปตักไข่อีกรอบมาแล้ว แต่ว่าไม่ได้ถ่ายมาเพราะว่าคนเยอะมาก มากๆๆๆๆจริงๆ แล้วก็ร้อนก็เลย มาซื้อชานมค่ะ และจากผลประกอบการทั้ง2รอบที่เราไปตักไข่มานะคะ เราก็ได้เครื่องซักผ้าอัตโนมือค่ะ ดีนะไม่ได้แปรงซักผ้ามาด้วย แล้ววันต่อมาค่ะหลังจากที่ทีมงานทุกคนช่วยกันจนงานตักไข่เนี่ยสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีในปีนี้นะคะ ก็เลยมาฉลองกันด้วยการกินหมูกระทะนั่นเอง เย้ ถึงแม้เราจะถ่ายมาเตาเดียวแต่จริงๆคือนั่งเรียงกัน4โต๊ะ4เตาเลยนะคะ ยิ่งใหญ่สุดๆ แล้วเราก็ขอจบมื้ออาหารไปด้วยไอติมอีกแล้วนะคะ ทั้งๆที่เมื่อวานก็เพิ่งกินไปด้วยซ้ำ แต่มันต้องกินจริงๆอ่ะหลังกินหมูกระทะ ไม่งั้นเขาจะมีไอติมในร้านหมูกระทะทำไมใช่ไหม เนาะมีคนเป็นเหมือนเราใช่ไหม <laughs> แล้วเราก็ขอจบคลิปไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ บ๊ายบาย